สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปเลาะเด้อครับพี่น้อง ไปเลาะซังเจี้ยงนะฮะ ตอนนี้เราขี่ถนนอ่าฝั่ง ฝั่งขวา ปกติเราสิซื้อขี่ฝั่งพุ้นนะครับเพราะว่าอยู่คนละทาง ซังเจี้ยงคืออ่าเหมือนไชน่าทาวน์บ้านเรานะครับทุกคน เลาะซังเจี้ยงนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงกับสี่โมง นี่ได้ร้านนวด ร้านนวดแผนโบราณ มาเป็นภาษาจีนนะครับ ลาว นี่ถึงทางเข้าแล้ว เข้าซังเจี้ยงนะ ซังเจี้ยงแกรนด์โฮเทลนะครับ ซังเจี้ยงก็ ไชน่าทาวน์บ้านเขานะครับ ถึงแล้วนะครับทางเข้าซังเจี้ยง ก็สิมีของขายทั่วไปครับ นำเข้าจากจีน ก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับเหมือนไชน่าทาวน์บ้านเราเลยครับ ไฟไหม้ไปแล้ว รอบหนึ่งครับผม ฮะ รอบหรือสองรอบครับ
มันก็หลายรอบละ
เออไฟไหม้
ไม่ก็เลยที่สร้างอยู่ในตรง
เออ เป็นของของขายหลายอย่างมาก ซังเจียง
ๆเพราะรถเยอะอะไร
สร้างใหญ่กว่าเก่าอีกไฟไหม้
ตามกันสิ
เบิดตึกทางพู้นเกิดขึ้นอีกแล้วพู้น สูง เป็นทางโรงแรมครับพี่น้องเทิงหม้อง shopping mall นะครับ
แล้วลูกก็สิ
อันนี้ทางเก่า ทางเก่าที่ไหม้มีธนาคารพร้อมนะครับ ธนาคารอาหารร้านอาหารหรือเพิ่นสิมากินเนาะ ร้านอาหารจีนนี่เป็นโรงแรมนะครับซังเจี้ยงโฮเทล นี่อันนี้เป็นบ่อนเก่าที่ไฟไหม้ สร้างขึ้นใหม่ ไหม้หลายปีแล้วเดะ
ดูดิ ดีเนาะ ก็
หาบ่อนจอดอยู่พี่น้อง รถเพิ่นก็ใช้คือจั่งรถบ้านเราล่ะพี่น้องทั่วไป ร้านขายดอกไฟ เซนาเรีย นี่ของก็จะถูกครับอยู่นี่ของถูกแรง พวกพวกของพวกนี้ถูกเนี่ย เฮ้ยเนี่ยน่ะแนวที่อยากได้รถคันเนี้ย เออแพงบ่วะ แต่ว่าเอาข้ามไปบ้านเราบ่ได้
เรา
ฮะ
บ่ได้
ไปเอาไปบ่ได้ ซื้อต้องใช้อยู่นี่เท่านั้น
ฝากเลย
รถไฟฟ้ารถหยังซี้หลาย โอเคนะครับทุกคนเราจะมาเดินตรงนี้นะ เอ้า อันนี้บ่อนใหม่นี่หว่า
เออฝากรถเข้านี้บ่
เออคันนี้ก็ได้ อันนี้เสียเงินบ่เนี่ย
จักได้เสีย
บ่นี่คือจั่ง เออ เสียอยู่ เสียเงินเท่าใดสิบสามพัน เสียค่าจอดรถสามพันนะทุกคน
เอาลงส่วนนอกนี่แหละ
จ่ายได้เจ้าสามพัน
เออ
จ่ายค่าจอดรถสามพันนะฮะ
หมอกพ่อที่ได้เสียพ่อมันออก
เออ เอาเสียออกกันแป๊บ มีทางใหม่ดินี่เขาบ่เคยมาจ้ะเดี๋ยวเราก็สิพาไปเลาะฮะ ไปเบื้องพี่
วันนี้มีข้าวบ่บ่มีติ
บ่รู้บ่
พี่ข้าวนี้ล่ะ
นี่แหละค่ะร้านนี่เด้
ให้ข้าวนี้ได้อยู่
อันนี้ได้
ว่าข้าวแต่ถุงใหญ่
แต่ว่า
ถุงน้อยข้าว
อ๋อ เป็นร้านพระกั้ง
น่าจะ
ทางเข้า โอเค เป็นหุ่นโซ่ฮะ ขายพวกอุปกรณ์ ขายเครื่องนะฮะทุกคน อ๋อ ขายลำโพงลำหยัง ลำโพงลำโพง บ่ค่อยมีคนย่างดอกพี่น้อง
เออมันพูดแบบ
ทางพู้นมีหยัง บ่ ทางพี้ดีกว่าไป
มีก่อนก็ได้
ซื้อแหมซื้อตู้เซฟไปใส่เงินแหน่เรา
เอาก่อน
เราไปแลกมาเมื่อกี้นี่ห้าล้านแปดเงินมันหลายแรง
เออ เป็นเครื่องเสียง
อ๋อ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องเสียง
เนี่ย
ที่ผู้ใดมาเอามาซื้อตัวผ้าพรม
แม่น
เดี๋ยวมันเขาเจ้าข้างแบบ
อ๋อ จักรยานเด็กน้อยหลายอยู่
นี่ว่า อืม
บ่ นี่เด้รถไฟฟ้า
อืม
นี่
เป็นเครื่อง
นี่รถไฟฟ้าพี่น้องหลายแรง
แต่
ฮะ
รุ่นมีแต่
เออ
มันเป็นเครื่องมันนี่ เป้าล่าง
รถไฟฟ้า
เครื่องนี้ล่ะ
นี่เด้กระเป๋าเครื่องไหม อืม โอ้ยอยากได้แท้อันนี้
อืม
นี่ดิ โอ้กระเป๋าเครื่องโดย
บริการ
กระเป๋าแบรนด์เนม <laughs> กระเป๋าแนวข้อยมักเดะว่าแต่ว่าข้อยพอแล้ว
เดี๋ยวรุ่นลูกหน่อย
อืม นี่ขายแพงบ่เนี่ย ซื้อ
แพง
บ่บ่ถามดอกเพราะว่าบ่ซื้อ <laughs> บ่เอาก็เลยบ่
มันว่าเมื่อกี้นี่ห้าแสนแปด
อ้ากระเป๋า ของแบรนด์ทั้งนั้นเลย เล็กๆเล็กๆ จูราวนะ Duty Free หน่วยเท่าใดนี่
ตอนนี้ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
เป็นเกรดเองค่ะ
ห้าแสนห้า มันคนละงานกับอยู่โรงเกลือเดะ
อืม
คนละงาน อยู่นี่ คุณภาพบ่ถึงโรงเกลือ
เอาไปหุ้นจะเป็นเกรดเอเนาะ
แม่น บ่อยู่โรงเกลือมันคุณภาพมันจะดี ห้าแสนเท่าไหร่วะ
อาจารย์
สอง สองพันหนึ่ง
พันบาท
ห้า พันกว่าพร้อมห้าแสนห้า
บ่พันหนึ่ง
แพงอยู่พันหนึ่งแพง
ห้าแสนแปด
แพง ซื้ออยู่ซื้ออยู่โรงเกลือถูก แล้วก็ได้ของดีกว่า กระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าอยู่นี่มันคนละเกรด
ลูกเสือห้าหกร้อยหนึ่ง สองแสนแปด
แม่น คนละเกรดกันกับโรงเกลือ
แต่ว่าจะต่อ
โอ้ มีแต่ผ้าห่มบ้านทางนี้หนาวบ่วะ เขาเจ้ามีแต่ผ้าห่มมีแต่พรมนะ หนาวบ่
แถวนี้เขาขายนี่เด้
อืม นี่กระเป๋า บ่เบิ่งดอก เราเลาะเบิ่งข้างข้างซื่อซื่อเพราะว่าเราบ่อยากได้
เขามาซื้อเข้าไป
ทางนี้ก็มีแต่โทรศัพท์ เราต้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเดะ
แม่
ทางพี้แม่ ทุกคนมาดูละทางนี้นะครับ เครื่องเล่นเด็กน้อย เนาะของเล่นเด็กน้อยหลายหลาย โทรศัพท์อยู่นี่บายบ่ได้ครับมีแต่จีน <laughs> มีแต่ของเล่นเหล็กดอย อู้ ดอกไม้แหม นี่แนวตกแต่งรถ หมวก เขาเจ้าว่างจนเขาเจ้าได้เต้นอันอย่างเนาะ ขึ้นเบิ่งอยู่ นี่ ไปดูข้างบนกันเลย พี่ของบักหลายเลยครับ ชู นี่ขึ้นทางเทิงก็เป็นกระเป๋าแบรนด์คือกัน ก็เป็นของแบรนด์เนมเหมือนกันนะ
เกิบบ่ เข้าเบิ่งก่อนก็ได้เด้อ
อ๋อเพราะฉะนั้นมาบ่มีแนวอยากได้จักอย่าง <laughs> เพราะว่ามีหมกแล้ว เนี่ยเกิบเนี่ยคู่งามเลย เกิบมีแต่คู่สวยๆ
มันเป็นตัวเป็นเรื่อง
เบิ่งเบิ่ง
อู้หนึ่งอันต้องโอนจะลงบัญชีลูกก็ได้ติ
ป๊าดได้เบิด
เอาสนามบอกเรา
แต่ว่า
เอาบอกเลขบัญชีเรา
แป๊บนึงพี่น้องเออของมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่ของแบรนด์ แต่ว่า
แล้วค่ะมาหลอกกับเบอร์ลูกเปิดกล้องหมดแล้วเนี่ย
ขายแพง มีแต่ของสวยๆว่าแต่มีเงินซื้อ
มาเลาะซังเจี้ยง มามาเลาะพาลูกมาเลาะมาแอวค่ะ
มาเลาะเบิ่งเครื่อง มีแต่ของงาม แต่ไม่มีใครซื้อ เพราะว่า
พาลูกมาตลาด
เงียบมากเศรษฐกิจลาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้ เงินก็ค่าเงินก็ขึ้นขึ้นลงลง
มีตัว
ค่า ค่าเงินก็ขึ้นขึ้นลงลง ของก็จะขายบ่ค่อยดีปานใด นี่เงียบ เสียค่าเช่าซื่อซื่อเดะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เสื้อผ้าก็ดีเดะ นี่ร้านของ
จ้า
แบรนด์ อุ๊ยแม่ อุ๊ย สูทนะ นี่สูท สูทนี่
อีจังก็อีเหมียวเขานอน
งามเลยนี่สีนี่ สูทสีนี่งามแรงตัวเท่าใดบุ
โอเค แม่ให้พ่อต่อยพ่อต่อยเด้พ่อย่าจะบอก
อ้ายตัวเท่าใดนี่แปดแสนเท่าใดวะ
แปดแสนพันกว่าบาท
ถูก
<laughs> อย่าลืมแบ่งน้ำอย่าลืมแบ่งน้ำจิ้มให้ลูกเด้อ
นะครับ ร้านเมื่อกี้พี่น้องมันมันสวยอยู่แต่ว่ามันหั้ง
แพงเลย
อืม มันแพงแล้วก็เราก็บ่ได้แบบอยากได้ขนาดนั้น
ประมาณเจ็ดแปดแสน
บ่มันก็บ่บ่บ่ก็บ่แพงปานใดแต่มันก็พอฟังอยู่แต่เราบ่ได้มักแบบสุดใจขนาดนั้นที่เราสิต้องซื้อน่ะ ถ้าเรามักแพงเราก็เอาเดะแต่ว่ามันไม่ชอบมันเฉยเฉยกระเป๋า
เราบนก็
แต่มารอบนี้รู้สึกบ่ค่อยตื่นเต้นได้ก่อแม่
ให้ข้าวกันพอ แพงมันก็ละมากเลยด้วย
ผู้ใดผ้าพันคอ
ก็แพง
มีเพลงจีนมีลิขสิทธิ์บ่น้อ ป๊าด แต่ว่ากระเป๋าเดินทางหลายแรง นี่ อันนี้คือซังเจี้ยงนะครับทุกคน
อันอันนี้ผืนเท่าไหร่
กระเป๋าเหลืองนี่ไหม เอื้อยอันนี้ใบเท่าใดนี่ โดย เจ็ดแสน เจ็ดแสนประมาณพันหนึ่งบ่แพงเดะ ถือว่าถูกอยู่เจ็ดแสนยังบ่ทันได้ต่อ เจ็ดแสน เจ็ดแสนยังบ่ต่อนะ จะถูก เครื่องสำอาง ใบน้อยน้อยดิ
ฮะ
อันน้อยน้อยนี่เท่าใด
สองแสนห้า
สองแสนห้าประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาท Lacoste เดี๋ยวซั้นเรามักเราสิต่อเด้อแต่ว่าเรายังบ่ทันได้ นั่น สองแสนห้า Lacoste Lacoste ใบนี้เท่าใด
สองแสนแปด
อืมถือว่าบ่แพงครับ งานดีพร้อม ถือว่าบ่แพง โอ๊ะ เสียงหยังอะ ป๊าดของหลายแรง แต่ว่าเรายังบ่ เรายังมาเลาะเบิ่งอีหลีเดะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อหยัง เพราะว่ายังบ่ทันได้ถูกใจ กระเป๋าหลายแรงครับ พี่น้อง หลายมากมากเลย แล้วคนซื้อก็มีแต่พวกแม่ข้อยคือบ่มาวะ แม่ เอ้อ โอ๊ยมีแต่กระเป๋าหลายแรง พี่น้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก่อนครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีหลีเดะบ่ได้ซื้อเลยเดะแต่ว่าเสื้อผ้านี่มีแต่ตัวงามเลยมีแต่ของแบรนด์เลย แล้วมันถูกถูกจริงแต่ว่าคือบ่มักแหมพี่น้องทรงมันบ่ได้แล้วก็บ่เอา แต่บางคนก็เป็นสไตล์ไผสไตล์มันเนาะสำหรับสไตล์เราก็แบบกางเกงหลวมๆแหน่เรามักแบบ นี่ร้านสูท สูทถือว่าถูกเมื่อกี้เนี่ยตัวละเท่าใดเกาะเลาว่าเท่าใดเกาะ นี่เสื้อผ้าร้านนี่ถูก พันกว่าบาทเนาะถูกเดะ ซั้นอยู่ซั้นอยู่ อั่น แพลทินัมนี่ โอ้โฮ อยู่แพลทินัมสองสองพันสามพันเลยเดะโอ้ ป้าเจ้ายังบ่ทันได้ขายอยู่ติมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ ป๊าด มันมีแต่คนขายเนาะแม่เนาะ คนซื้อบ่มีเนาะ
แม่นแล้ว
มันอยู่ได้จั่งใดวะ มันคืออยากได้สร้อยอันนั้นน่ะ สีเหลืองเหลือง โด
เอาลองเบิ่งไหนได้เด้อ
รองเท้าคู่ละเจ็ดสิบห้าพันครับ ร้อยกว่าบาท ถูกถูก เข็มขัดก็มีเดะ โอ้ เข็มขัดสวยนะ แต่เฉยเฉย อี เกิบเกิบเกิบ นี่แนวอยากได้ นี่เกิบแตะ จั่งนี่มักเดะบัดนี้ อันนี้คู่เท่าใดจ๊ะ สองแสน
เท่าไหร่
โอ้โฮ
สองแสนแปด
มันเท่าของแท้เลยเดะ
อืม
ราคา นี่คู่นี้ น่ารัก เกิบคีบ โอ้ เกิบน้อยน้อย เครื่องแม่หญิงก็งามเดะ เบิ่งอยู่ ข้อยก็ได้เบิ่งแต่เบิ่งนี่ล่ะ ข้อยบ่มีเงินซื้อดอก เออ เครื่องเด็กน้อยหลายอยู่นี่
ผู้ขอคน
สาวเบเบ้
บ่ไปเที่ยวเครื่องหลายหลัง
เออ
ฉันบอกว่า
เสื้องามแต่ว่า
มีตัวมักบ่เจ้า
ประเทศนี้
มักอยู่แต่ว่า
ใหม่ได้นี่นะ
มักอยู่แต่ว่าบ่พร้อม อุ๊ย เสื้อตัวนี้นี่เห็นไหม เสื้อเด็กน้อยนี่เป็นเซ็ต นี่
เจียงเหรอมะปรางเหรอ
อุ๊ย มะปรางใส่บ่ได้แล้ว โอ๊ย ใส่ได้อยู่
มะปรางสิใส่ได้อยู่
ป๊าดแม่มันหนาว มันบ่ร้อน โอ้ มันร้อน มันบ่หนาว อ้าย ข้อยว่ามัน ฮะ มันมีหยังทางพู้น
นี่โย
โอ๊ย ชุดนี้แหมคืองามแท้ นี่นะ รัศมีบ่ <laughs>
ได้จะดี
เนาะ เออ นี่เด้ร้านนี่ คล้ายคล้ายว่า อั่น รัฐบาลจีนมันสนับสนุนเนาะ
โอ้ย
แล้วบัดนี้เขาก็แบบ
มันส่งคนมันออกมันหักมันบ่
แม่น มันขายออกบ่ออกมันก็บ่ได้ซีเดะ
อืม
เนี่ยจั่งเงียบจั่งซี้ อยู่บ้านเรานี่อยู่บ่ได้เดะ เร่งจุ้งเลยนี่
โอ้หลายแน่น้อง
อือ นี่ เครื่องถิ้มล้าล้าแหม มันอิหยังวะ อืม
อันเอ้ยก็บ่ฮู้แล้วแม่นหมอเนาะมวยหกมื้อกูสิตายอีหลีแท้ตัวที่แบบนี้
แล้วกินจะกลับมานี่
บ่ทันได้กินกินสามสี่เม็ด
คือคนลาว คนลาวก็มารับจ้างขาย
เอ้ย
ป๊าดแม่นบ่
อยากมาเราอยู่เบื้องนี้เด้
เสื้อผ้างามอยู่เดะ แต่ว่าเราบ่แม่นสไตล์เราแหม แต่กี้เรามักใส่อยู่แบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปเนาะ ตามยุค อู้ เสื้อผ้าซิ้น ซิ้น ซิ้นมันอยู่ซะเบื้องใดรึแม่แต่ก่อนเนาะ แต่กี้อยู่ซังเจี้ยงหลาย เดี๋ยวนี้ไฟไหม้มาบ่ได้มีเครื่องถุ เครื่องนุ่ง เป็นซิ้นเป็นผ้า
เสาขาวมันขาวแล้วก็เสา
นี่เสื้อผ้า ชินจังต้องมาเบิ่งเดะ ของแบบเนม สวย
มาเบิ่งมันซื้อแล้วก็ให้มัน
แต่ว่า มันบ่ บ่ร้ายมัน เงินมันบ่ร้าย เงินมันแล้วแต่มันเลย บ่เคยห้ามเดะ คันมักก็ซื้อ แล้วก็ต้องเงินเจ้าของ บางเนื้อ บางอันมันบ่เอาข้อยก็ยัดเยียดให้มัน
ไปเกาหลีไปไปจีนเนี่ยตุ
ฮะ
มันนิ่มๆเลยนะมักซื้อมาเลยมักซื้อครับ
โอ๊ย
ก็ได้หุ่นน้อย
นี่เด้เกิบ สไตล์ ซุบบ่ได้แม่
อืมค่อยมันใหญ่
คาตีน จบแล้วเดะ ชั้นสุดท้ายแล้วเดะนี่
อืม อยู่บรรยายที่ดอกนมแล้วแล้วแล้วมันไปเฮ็ดอยู่เรือนสิอยู่บนใดเฮ็ดอยู่บนได้แล้วแล้วบัดเดียวรถจบ
โอ้ย
ต้องมามั่นดอกดองบัดเดียวรวด
เกิบก็มีแต่คู่งามแต่ใส่บ่ได้ เสื้อผ้าหลายเดะ หลายแรง
ใส่ได้บ่
อืม มีร้านนั้นล่ะ มักอยู่
ท่านก็ลงมาต่อยแล้ว
แต่ แต่ข้อยก็บ่ซื้อคือเก่า <laughs> เพราะว่ามันมีหลายแล้วสูทแบบนั้น ถูกอยู่
ไปดองเด็กน้อยบักหลายเลย
เนาะ โอ๊ย หลายแรงพี่น้องเสื้อผ้า
จังซี่ธูปเทียนใส่ได้อยู่เป็นจังซี่
ได้อยู่
ได้อยู่แต่บ่ซื้อ
บ่ บ่มีหยังสามารถล่อเอาเงินข้อยได้มื้อนี้
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่อยู่บ่
ซื่อซื่อ อันนี้ใส่ไปดองบ่แม่
อันนี้แฮ่งหน้าน้อยแฮ่งใส่ยาก
เออ
ก็ใส่ไปดองอะไรแนวนี้น่ะ
ใส่ไปซอปซิ้นเนาะ
แม่นแล้ว
บ่มีเครื่องถูกใจเลย บ่มีแนวถูกใจเลยนะ ข้อยมักกางเกง oversize นี่แบบข้อยใส่อยู่ในกระจกเห็นบ่ นี่ เพลงจีนติดบ่ หมวกกุชชอกกุชชี่ โอ้ ซิ้น นี่ผ้าซิ่น
เอาก็ขึ้นมาเนี่ยได้
นี่สีนี่งามเนาะ ชุดนี้เนาะ
ผม
แต่บ่รู้ซื้อไปฝาก สาก ฝาก ฝาก ฝากไผ
มันมาตีนงามนะนี่ตีนมันนะ ตีนรุ่นนี้งามนี่เรียบเรียบ
อืม ตัวนี้ชุดละแสนได้บ่ อ้าย นี่แนวมักเรา หมวก
เดือเบิ่งได้เด้อ
นี่แนวมักหมวกนี่ นี่หมวกงามนี่ Gucci
อ้าวมาอย่าง
ใบเท่าใดนี่
มาทำไม มาทำไม เออ นั่นเลยไม่เห็นนะ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาทติ
เจ้า เอาก็ไรให้ห้าร้อย
จ้า
เป็นคนเฝ้าบ้านแมันบอกไม่ได้ออกนอกบ้าน เออ อันนั้นละบอก
นี่ นี่ล่ะ งาม โอ๊ย มันเป็นเครื่องแม่หญิงเนาะ นี่ แม่ Versace นี่ แต่ว่ามันเป็นของแม่หญิงแม่นบ่ เออ ถ้าเป็นเสื้อของส่งผู้ชายได้อยู่เดะจั่งซี้
เด็กเสือซุก
ไส
ใส่ได้
โอ๊ย อันนั้นมันของแม่หญิงเดะ แม่นบ่
ว้าผู้ชายก็ใส่
ชายก็ใส่ติ
ใส่ได้ คือเจ้ามาซื้อน้ำลายเด้มันจะมีอัน ตัวนั้นนำตัวลายเสือ
โอ๊ย Fendi
ผู้ชายใส่ได้แล้วดีออก็จะมี
Fendi เออ นี่ลายนี่ได้เลยนี่ ตารัก
เด้ เด้ดีออแบบนี้ก็มีค่ะ
เออ
ผู้ชายใส่ได้หมดเลย ผู้ชายที่เจ้าก็ซื้อไปใส่คือกัน
นี่ข้อยมักแบบนี้ ชุดเท่าใดนี่
เออ ตัวเนี้ยพันสี่ร้อยห้าสิบ
พันสี่ร้อยห้าสิบ โอ๊ยคืองามแท้
เจ้า เอากระไรให้เจ้าพันสาม
นี่งามเดะ นี่
หลายแบบ
โอ้ นี่ก็งาม
สีนั้นก็งามนะ
เอาส่ำนั้นล่ะ แม่เรามีแต่เงินกีบเดะ
มันถือว่าอะไรมันนี่ถือจะพัน
สาม สามพันบาท
สามพันปลายส่งคืนหนึ่ง
ส่ง ข้อยบ่ได้เอา
เดี๋ยวเจ้าว่าเจ้าจะเอาตัวนี้เอาเบอร์
บ่
L
ก็หมายถึงว่าข้อยต้องใส่เบอร์ L นี่เท่าใดนี่
เดี๋ยวให้อาลิงไล่ราคาส่งให้เจ้าเลยอาลิงตัวนี้ไล่ให้เราเท่าใดส่ง ตัวนี้หกร้อย
มันบ่ฮอดจังได
จักห้าบ่ได้บ่
เป็นแล้วราคาลดแล้ว
ได้บ่
อะไรก่อน
จักห้าร้อยได้บ่
ตัวนี้หกร้อยค่ะ
เพราะว่ามันข้อยก็ซื้อมาส่ำกันแหมนี่แหม
ไปสองพันห้า
แม่เนาะ
ซื้ออยู่ตลาดต้นตาลนะเท่าใดเบอร์ L แม่นบ่
เบอร์ L
ใส่ได้บ่ล่ะ
เอ้ ได้เบอร์ L ข้อยก็ใส่เบอร์เบอร์
เบอร์ L เราได้
L คือทรงน้อยแท้วะเอาแม่ถือไว้ก่อนนะ
เอ็กซ์ แอล ก็มี เอา เอ็กซ์ แอลบ่
เอ็กซ์ แอล ก็มีเด้ บ่น้อยนะส่ำเดียวกัน
แล้วข้อย
คันเจ้าว่า L เรามันได้เลย
ลูกก็ลองมึงโลดนะ หรือว่าคันมันน้อยเรามาเปลี่ยนบ่
เทคคอดู เปลี่ยนได้บ่เป็นหยัง
หรือว่าสิเอา เอ็กซ์ แอล ก็ได้เขาก็มี
อุ๊ยเอาเอ็กซ์ แอล มาเบิ่งกันนะ
เนาะ
เป็น L เป็นอยาก
โอเค
นี่อยู่เดะ
เอาเบอร์ใหญ่ให้ได้
เป็นอยากฟิต
พันห้าอันนี้เท่าไหร่เสื้ออันสุดนั้น
สองสิ้นตอนนั้นเขาจะไล่พันหนึ่งต่อ
สองพันห้า
สุดสี่สุดหันสุดห้าร้อยเลย
สี่ชุดนั่นสองพันอันนี้พันหนึ่งเป็นสาม
แม่นนะ
คันเอาตัวนี้เลาให้ห้าร้อยก็เป็น สามพันห้า
สามพันห้า
ให้เราสู้เบิ่ง
มีแต่สองพันหกเงิน
ยังยังมีเบอร์บ่
หึ
มีแต่สองพันหก
เอ็กซ์ แอล
เงินบาทมีสองพันหก
มันสามพันเดะ
ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล เลย
แต่ว่ามีเงินบาทสองพันหกเดี๋ยวนี้เงินบาทลูกบ่มีจัก
บ่ได้เอามานำแล้ว
นี่เด้
โอ๊ยแบงค์ซาว
แมงสาบมันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แบงค์หยังก็เอา
เขาเจ้าก็ไล่ได้นะอยู่นี่นะ
แบงค์หยังก็เอาหมด
ควายอยู่
เดี๋ยวลูกอยากจ่ายเงินจีบอ่ะ
บ่มัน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 บ่ว่านั่นดอกก็คือมันแบงก์มันมีแต่แบงก์ซาวมันบ่มีหลายนะมีน้อยน้อย
อืม
เอาก็ได้ว่า
เอ้ยเป็นหยังกินข้าวปลาแล้วอ่ะ
นับโลดแบงค์สาวก็เอา ใครจะได้เงินย่อย ผ่อน
ได้ตัวนี้ได้อยู่
ได้บ่
แม่น
เอาตัวนี้บ่
อันนี้เอ็กซ์
ได้ลูกเอาตัวนี้
แอล เออมันตัวน้อยข้อยเป็นข้อยบ่มักเครื่องน้อยน้อย
แต่สีกระจับด้วยนั่น
แม่นนี่ก็ใส่ได้เสื้ออันนี้ก็เป็นกระเป๋านี่ Gucci
ลายมันนี่ลาย
Gucci อันนี้ซื้อไปฝาก
เจ้าที่แถมจักอย่างเนี่ยมันเนี้ยมันกลายสามชิ้นแล้วเด้นี่ ซื้อสองแถมหนึ่ง
บ่ที่จริงราคาส่งบ่ได้แถมแต่ว่ายาแล้วลูกค้ามาแถมให้คู่แถมให้คู่หนึงที่จริงคันราคาส่งเนาะสมัยอยู่นี่คือเจ้าซื้อตัวนี้สองตัวมันได้ราคาน้อยเขาจังแถม
แถมอิหยัง ว่าตุ้มหูนี่ก็มาเลิศแท้นี่
เขาแถมคือให้หนึ่งคู่ก็ได้เลือกเอาโละคู่ใดก็ได้นะ
เกิดแถมเกิดเกิดก็มาน้อยแท้เกิด
โดย อยู่พุ่นเลยอยู่พุ่น
คุณบอก
อ่า
อืม โอเคครับพี่น้อง
มีเกิบผู้ใหญ่เด็กน้อย
ไปแล้วแค่นี้
สี่ห้า
อีก
ได้จนได้หมดไปสี่พันนะครับนี่ได้ชุดนอนมา
เดี๋ยวนะ
ห้าหกชุดเอ้ยชุดนอนมาห้าชุด
หนึ่งล้านกว่าบาท
กางเกงหลุยส์วิตตองหนึ่งแล้วก็มีชุดกุชชี่หนึ่งถูกมากบอกเลยถ้าบ่ถูกข้อยบ่ซื้อแท้ พี่น้อง ถ้าบ่ถูกนี่บ่ซื้อเด็ดขาดบ่ได้เงินข้อยแท้ว่าสิบ่ซื้อแล้วเดะ อันนี้นะครับผม